เวลาเราฝึกเขาเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาเอาไปเก็บคือเขาก็เหนื่อยแล้วแหละเขาเหนื่อยเขาไม่ไหวแล้วนะคะ จริงๆที่บ้านน่ะ เล่นดีกว่าเล่นแบบฝึก นะคะเราฝึกนี่แหละแต่เราเล่นใช้วิธีการสนุกร่วมนะคะเด็กเขาก็จะมีความสุขนะคะเราไม่ได้บังคับนะคะเขาจะอยากทำด้วยตัวของเขาเองครูแหม่ม เด็กติดมือถือเด็กติดมือถือเด็กติดทีวีอ่ะ อยู่กับครูแหม่ม 4-5 ชั่วโมงโดยไม่เล่นได้นะโดยไม่ดูทีวีมือถือได้นะ ใช่ไหมเพราะว่าเขาแค่ต้องการใครสักคนมาเล่นสนุกด้วยกันมาอยู่ร่วมกัน นะคะ แล้วเขาก็สนุกกับการเล่นกิจกรรมต่างๆหมุนหมุนเอานั่นใส่เอานี่ใส่ตอกนี่ตอกนั่นเราก็ได้เรื่องคำศัพท์ด้วยได้ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยได้ฝึกเรื่องการเล่นสมมุติอะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อยู่ที่เรานะคะอย่าเพิ่ง เร่งลูกในขณะที่ลูกยังไม่พร้อมเรารีบนะรีบที่จะกระตุ้นลูกรีบที่จะฝึกลูกแต่ความรีบของเราอ่ะให้เจือไปด้วยความสนุกสนานได้ไหมนะคะลองปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมุมมองมองลูกจริงๆว่าลูกรู้สึกยังไงนะคะเหมือนเราเหมือนกัน ไปทำงานมาจะแย่แล้วกลับมาบ้านมีคนมาว่าเราให้สั่งให้เราทำนู่นทำนี่แล้วเราจะรู้สึกยังไงเราเหนื่อยเหมือนกันเราไม่ไหวเราทำซ้ำตั้งหลายรอบแล้วแล้วมาสั่งให้เราทำอีกทำอีกทำอีกเรารู้สึกยังไงคะเราก็เบื่อเราก็เหนื่อยอ่ะเข้าใจกัน สิ่งแรกเข้าใจกันเนาะเข้าใจกัน เข้าใจความรู้สึกของลูก สนุกร่วมกันให้ได้ก่อน นะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆมันถ้า เราดูว่าเราจะมุ่งเน้นเรื่องอะไรเราก็ดูเรื่องมันมีความหลากหลายถ้าสมมุติว่าเรื่องสมมุติว่าเรื่องกล้ามเนื้อมือมันก็มีความหลากหลายในการฝึกกล้ามเนื้อมือเยอะมากเลยนะคะเยอะจริงๆเนาะ มีหลายแบบมีหลายอย่างมีหลายตอนใช่ไหมคะ